สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หมองสู่บอน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามแลงๆเนาะ พี่น้องจ๋า อันนี้ก็สิเป็นข้าวในนาของน้องแคทเองเนาะ เนาะหลานเนาะ เนาะหลานแทนเนาะ มาให้ไปให้พ่อไข่บ่ โอ้ ลูกชายสิไปหาอีพ่อไข่ พี่น้อง เขาผู้ขาเตะเขือเบิดเลยโห ตายคักๆ สิบ่ได้ดูดน้ำใส่บ่คะแนวนี่ บ่หำ สิบ่ได้ดูดน้ำใส่เขาบ่ลูก งามสิย่างบ่ เออ อะ อะย่างไปลัดอีพ่อไข่ บ่ได้นอน บ่นอนแลงนะเฮ็ดน้อยหนึ่งกับพีชพี่น้องเลย ป๊าดพี่น้อง ไฮ่นี่พันแห้งกะแตก แน่ลูกเขาแตกเขิบนะ เขาแตกเขิบ แน่เขาอาแตกเขิบผู้ พี่น้องเอ้ย เขากำลังเขียวกำลังขึ้นเพราะว่าแตกเขิบ นี่พ่อไข่มาเลย ไปลาดไป ไปลาดบ่ งามสิย่างบ่ อะ อะเล่นลูกเล่น เออ ไปไป เดี๋ยวพ่อไข่จูงงัวออกมาเลย ไปลาดพอ ไปย่างลูก ผู้อีพ่อไข่ออกมาแล้วผู้ ติดแท้ๆพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใดแหละ บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมื้อนี้กะ ป้ามาลงเอากะกะฮอดบ่ได้ซอย เอื้อยมาลงเอากะกะได้ เอื้อยบอกใครมาลงเอากะ กะเหลือเนาะ กะฮอดบ่ได้ลกกะซอยเอื้อย หลานบ่ให้เฮ็ด อยากจูงงัว เฮ้ย เฮ้ย อีหน้ายาวมึงเฮ็ดแต่น้องเด้อ หน้ายาวเด้อ
สบายดีพี่น้อง
เอาไปให้พ่อไข่ผูกไปลูก ดึงไปให้พ่อไข่ผูก โอ้ย ดึงงัวก็ไป โอ้ย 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 ใกล้ก้นแท้เด้ เฮ้ยเฮ้ย วนอยู่น้ำพอนะ สิว่าแนวใดสักพี่น้อง บังหามอย่าไปใกล้งัวลูก มันบ่เห็นหยังดอกเอ้ยพี่น้องเอ้ยงัวนะ ตอกหาเด้นะ ลูกชายให้ตอกเลยตอกนะแม่
เออมันมีแล้วรักแล้วหันมีแล้ว เอาสะเพาเลยจ้ะ
อีพอไข่สิไปเอาตัวใหม่เลยเด้บ่ให้อีพอไข่ตอก เมื่อคืนนี่นอนพี่น้องเอ้ยนอนเที่ยงคืน ลุกมาหาย บ่แม่นลุกมาหายดอกลุกมาเล่น ลุกมาเล่น ลุกมาเล่นจนตี 3ตี 4ลุกมานั่งเล่นอ้าวนอนกับหอยอ้าวนอน ให้นั่งเล่นอยู่น้ำเพิ่นอยู่ค่ะ ลุกมานั่งเว้าอยู่ ยิงปืนยิงพาอยู่ มึงห้ามสิดึงไปใส่ลูก จะน้อยอีพอไข่เอาออกมาตัวใหม่ ปล่อยออกมาพร้อมกันเลยเด้อเฮ้ย ป้าลูกป้า สิไปน้ำอาวเลยได้นะ นะ เฮ้ย ผูกงัวก่อนพี่น้องสีน้ำลาน ใช้อีพอไข่ดิ
บบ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 บ
น้ำน้ำน้ำ
บบบ
อ่ะบบบบบัง อบอบ ทูญา ทูญาปลาลุงก่อน
อะไรล่ะ ว้า
เฮ้ย
บบ
บบ บบ
บบ
บบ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 แทน โดย แทน โดย แทนโดย
เอ๊ะ แม่
<laughs> กำลังดื้อพี่น้อง น้องแทนกำลังดื้อ <laughs> บักหำสิตีบักน้อยๆนะ เออ บักน้อยๆ มันดื้อบ่ บ่ลูก มันดื้อบ่บักน้อยๆนะ อันนี้พอใครมา
ปุ๊บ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 
ความแสบ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ความแสบ แลน เขานี่หน้ากระเหงเหี่ยวตายพี่น้องเอ้ยแต่เขิบ โอ้ย จากสิได้กินสำใดแหละ คันบดูดน้ำใส่นี่ ว่ามาแล้วเมื่อยพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยบักเถิกมันดึงแห้งนะเด้อ
บังหำปลาติลูกบักเทิกนะ
ปาเลยป้าป้า โอ้ห่วงได้คันอยู่แล้วนะ
เอาลักไปให้อีพอไข่ เอาไปลักนะลูก เอาไปให้อีพอไข่เออ โอ้ย อยากซอย บ่ฮู้บ่คนอยากซอยนะ เอาลักไปให้อีพอไข่ลูกไว้ไว้
อย่าไปอย่าไปก็สิตอบนี่ โอ้ยวัวสิกินข้าวนะ เพิกน้อยสิกินข้าวแล้วเบิ่มามาก็สิตอบแล้วนี่
กะกะเตะเขิบ มาแล้ว เขาก็ได้ ตาสิโตนสาด เป็นอะไรเนาะกาตานี่ ถี่โพดโพ
เติก ทางทำนะแม่
ยังก็นั่ง เอาลักมาอีพอไข่นะแม่ลูก เออเอาลักมาอีพอไข่เอ้ย
มา เอาค่ะ เออทำมากินยาก็เขาจะมาต่อที่
หมักอื้อหรือหมักแตงเฮ้ยนี่ หมักอื้อ กำลังสิลามเครือ ลาและเด้อป้าลุง พอกันคลิปหนาอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคน สบายดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเผื่อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ ให้น้องแคทเด้อบ๊ายบาย สบายดี